พะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขา พะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิญชาจละเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา พะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคาสัมปทา
สาธุ สา
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลัง วิโสทะเย
สาธุพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเชิญคณะศรัทธา ตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับเชิญเลยนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ นะ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา มนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะ กันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานา ปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะ วะก็สังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโต ก็สังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตัจจตา กยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภะคะวะโต ก็สังโฆอาหุนโยปาหุนโยทั กินายโย เนระนิโยอนุตตรังปุญญังเกต เอปะหุงสาอาสมาปิติมิตาสาวุทันตังคิเมคัลลัง ปุลสเสนามาลังตนาทิธรรมาวิธินาจิตวามุเนน สาภวันตุเตชัยมังคลานิมาลากิเลกมาพิโยทิทัสสะปาลันติงโกลัม ธรรม ยักขังขันติสุตันตวิธินาจิตวามุเนน
เตจะสาภวัน
ตุเตชัยมังคลานินัน คาคามาติอัฏฐาสุธาลุนันตเม
วันทิโย
จันนะปะทังคุลิมาลาวันตังอิทิปิสังกตมันโน
ตวา
มุนินโตตันเตทัสสะภวันตุเตชัยมังคลานิกัตวนากัตถมุขลัง
ทิวา
ปปินิจาจินตยันตุทวัจนังจยกายาสันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโต
เตจะสา
อวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามัติจัจจกวาทะเกตุวาทา
โลปิ
ตะมนังอันติอันทพุทธังปัญญาปฏิปชาริโตจิตวามุเนนัง
เตจะสา
ภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิติงพุทเทนะ ยะเกนะธัมมาปยันโตอิโตปะเตกะวิธินาจิตวา ตันเตทัสสะภวันตุเตชยมังคลานิทุกาอิติปุจจเกนะสุ
ตาตาตัง
ธัมมังวิโสติสุติมิติปะกาพิธานายานาคเทนาวิธินา มุนินโทตันเตทัสสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตานิพุทธ อัตตาอัตตกถโยวัจโนทินาทิเนสลติมาทันเตอิตวนาเน กานิจุปัตถวานิมุขังสุขังอาภิกามัย โยมหังกลุนิโกนาโตหิตายาสัพพปานินางพุทเลตวปลามิ
สัพพะปะโต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะจัจจวาเจนะหุนตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยาม
เลสกาย
นันนันทิวัฒโนเอวังตงวิจโยโหหิชยตุชยมังคเลย สัพพลังเกสิเสปะ
วิโภคะเตอาภิเส
เกสัพพะพุทธานังอังคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตัง ติตังสุกันโนสุโมโหโตจตุยิตังปมาจาริสุปะทะ ยะกัมมังวาจากัมมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิติเต กินาปะทะกินานิคัตวนาลัม ปะทะกิเนภวันตุสัพพมังลกันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะทานสุติภวันตุเต
สาธุอาคารวะพุทธา อ้าวพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านทุกคนวันนี้การวะพุทธานะครับเด้อ สาธุโอกาสะคาเดสัพพะยังเพียงปัวทานสหปริวารตั้งหลายมวลหมู่พ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำครกใหม่ทุกท่านทุกคนและพ่อแม่พี่น้องภายในและภายนอกทุกท่านทุกคนนะครับได้นำเอาข้าวสารอาหารแห้งผ้าจำนำพรรษา เข้าโอตนะภิกขหารจตุปัจจัยไทยธรรมสัพพะปริสุทธังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอภิจาอาสาธารณะสัพพะโลกิยะโลกุตระสัพพะตินังยาวละหันตาละหันตีมคายนังตินานิปนะปัจจโยหนทุโน เอาเอาไปหนอกคนเป็นเนื้อ ปอสุวรรณ อ่าครับ อ่า สพ อ่าอันดับต่อไปนะครับ อ่าครับครับ อ่าถวายข้าวพูดถึงดับต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุภ
พยัญชนะ
นะสัมปันนังสาเลนังโภชนังพุทธกังวลังพุทธัสสะปุเชมะ
อ่าครับอันดับต่อไปพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำถวายนะครับยกขึ้น ยกยกผ้านี่ขึ้นรถละอืมอ่ะ
ครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ศิวกรคุณวงศ์ผู้ใหญ่ทวัฒน์ปันวงศ์ท่านผู้ใหญ่สัตสิพงศ์กลายเพ คุณณัฐพงษ์ยาใจนะครับอาริยกพาแล้วก็เตียนจำนำพรรษานะครับเอาเชิญเชิญเดี๋ยวจะได้กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ
เอาละครับอันดับต่อไปพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับกล่าวคำถวายผ้าจำนำพรรษาภัตตาหารเทียนข้าวสารอาหารแห้งเป็นลำดับต่อไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิวัสสาวาสิกาจีวรานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิวัสสาวาสิกาจีวรานิปฏิคันหาตุอัมมหาการเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยชนานังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าจำนำพรรษาภัตตาหารเทียนข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติพี่น้องมีบิดามารดาเป็นต้นสิ้นกาลนานเทอญประเคน
สาธุ
อ่าประเคน อ่า ประเคน อ่าประเคนหมดเลยเออตู้น้ำเออเออประเคน ยกยกไปเลยเออ ยกไป อ่าเกณฑ์สัน อ่า เอาพรกำลังแก้ววัดป่า
นะครับก่อนที่ ทุกท่าน อาจจะได้รับพรนะครับ ก็มีครอบครัวของคุณแม่ หอมครบเงินนะครับ จอง กระเบื้องหลังคาพระอุโบสถไว้นะครับตารางเมตรละ หนึ่งพันสามร้อย บาทหนึ่งเมตรนะครับ พ่อสำเนียงแม่เล็กนะครับอีกหนึ่งเมตร นะครับเมตรละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ขณะนี้นะครับหงส์ตี บนหลังคาพระอุโบสถนะครับมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบตัว นะครับมีคณะสัตยาจองไว้แล้วนะครับหกนะครับมี คณะวงศาคณะญาติของแม่ขวัญเรือนยาวิชัย นะครับ ร้อยตำรวจเอกชัยเดชรงคำ ท่านอาจารย์ทรงวุฒิ หลังคาพระอุโบสถนะครับของคุณแม่ อาจารย์วรพินนะครับหนึ่งเมตรนะครับแม่แต้มปันวง แหมหนึ่งเมตรนะครับ ตายแล้วตากับใครหันที ยกไม้ยกมือ เอาแม่สิริพรนะครับนอกับแม่เพียนนะครับแหมนะครับอย่างละหนึ่งเมตร นะครับ เออคนละคนละสมมาตร ครอบครัวแม่พรนะครับอันนี้คือจองไว้ก่อนนะอันจะเสี่ยงเนาะ ครอบครัวแม่เพียรพิมสารนะครับ ผู้ใหญ่ศิวกรเนี่ยหนึ่งเม็ดคุณผล จดจิมนะครับ ผมเป็นใครก็ จดไปก่อนเนาะ พอดีผมก็จำได้อยู่นะครับมีครอบครัวอันนี้พูดถึงหงหลังคาพระอุโบสถก่อนนะครับเนาะ ครอบครัวของร้อยตำรวจเอกชัยเดชหนึ่ง ตัว แล้วก็มีครอบครัวของ พ่อสำเนียงแม่เล็กนะครับแหมหนึ่ง ตัว ครอบครัวของผู้ใหญ่เท่านวัดพร้อมกับครอบครัวนะครับผู้ใหญ่ต่อยหนึ่งตัว แล้วก็มี มีแม่ควรเลือนนะนะครับมีตั๋วและก็มีครับจองไว้เนาะ
เอ่อต่อไปขอห้าปอนขออนุโมทนาสาธุที่สาราลูกก็เป็นเจ้าภาพในการมุงพระอุโบสถหลังใหม่หลังเก่าจะยะใหม่เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปภาคบ่ายก็ คือสถานที่สอบฟังธรรมนิยายปรัมปราปีนี้เรื่องพญาแปะคำ เตะวันวันศีลหน้าแต่วันนี้จะเตะอานิสงส์เข้าเข้าภาษาก่อนเวลาเที่ยงคือมาเนอะจะสิบโมงมาเนี่ยใจนะเที่ยงคือมากินข้าวน้ำข้าวตอนเรียบร้อย เขาจะเทศในศาลาปีนี้เขาพระอุโบสถเขาใจบ่ได้แล้วก็วันศีลหน้าเขาจะเริ่มเทศแปะคำพญาแปะคำมีสิบห้าผูกเพราะฉะนั้นสิบห้าผูกก็จะได้ ตกกันทำแต่ละหมวดก็คณะกรรมการก็จะได้แจงให้แต่ละหมวดแต่ละหน่วย เอาหมวดการทำมารวมกันฟังเทศเนอะในภาษานี่ การฟังเทศนี่บางบ้านบ่มีแล้วนะมีกับบ้านเขานี่ยังมีภาคปลายอยู่บ้านอื่นนี่เทศมาเจ้าหายแซ่บแล้ว เขาบอกทันสมัยแต่ก่อนนี่คนเฒ่าอยู่มาฟังธรรมแต่บ้านเรายังมีสาวสามสิบอยู่เพราะฉะนั้นภาคบ่ายเนอะเที่ยงเนอะมาฟังธรรมต่อไปห้าปอนเนอะ ยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสังฆลัง เอวะเมวะอิโตทินังเพตนังอุปกปติ อิจิตังปัฏฐิตังตุมังกิปะเมวะจะมิจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา โยวิวันจันโตสัพพะโลกวินา
สตุมาเตภ
เตภวะตุนตลายโยสุขีทิคายุโกภวะอะ
ภิวาทนาสิริส
สนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธัมมา
วัฏันติ
ติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจาโกทกินา
ตินาสัง
สังฆามิสุปฏิทิตาธิคาลตังหิตายะ
สทานาโส
โสอุปกปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต
เปตานา
อุชาจกันตาอุลาลาภลัญจะภิกุณะ
มานุ
ปฏินังตุเมหิปุญญังปสุตัง
อานา
ปะกันติอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโก
ยสวัต
ตะโกภละวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพันตา
ลุกาโล
กาพยาเวลาสุขาสันตุจุปัตถวะอเนก อันตรายา
เวเวนัสตุ
สันตุจัตเถจัสสะชัย
สัจยสิทธิธานังลาภังโสติภะกะยังสุขังบาลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังวุติ
สิทธิธนังลาพังสุติกะพยัง พ ลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยัส
สวสัตตวสัจจะอายุจาชีวสิทธิภ
วาสาจะอายุจะชีวติทีภวันตุเตภวันตุสัพพมัง
วันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน
ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว สุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพ
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตา
วตาสัพพ นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
ละขันตุสัพพเทว ตาสัพพสังฆานุภาเว
สังฆานุภาเวนัสตาโสติภ
ทาสุติภ
วัน
วันตุเต
สาธุครับอันดับต่อไปคารวะแก้วทั้งสามเน้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ สาธุสีวิวิสุทธิมกุฏพระวโรโสตุดมพระบรมพุทธทิรัตนาทไลยผันแผ้วพระแก้วเจ้าสามประการในวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาพ่อแม่พี่น้องน้อยใหญ่ใจยิ่งทุกท่านทุกคนได้นำเอามาทูกบุผาลาจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาใส่ไว้เหนือขันเพื่อจะมาขอสุมาการวะแก้วทั้งสามก็ขอให้เมตตาผายโพดได้ห้ามเสือยังตุกโตดตั้งหลายฮือกลับกลายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรธรรมไปไปหน้าแก่ตูหมู่คาตั้งหลายว่าสนั่นแต่ดีหลีกาเยนะวจา กะวะเจ ตัสสาวา พุทเท ธัมเม สังเค กุกัมมัง ปะกะตัง มายายัง พุทโธ ธัมโม สังโฆ ปฏิคันหาตุ อาจายันตัง กาลันตะเล สังวริตุง วะพุทเท วะธัมเม วะสังเก อ่ะประเคนนะครับเออ อ่าธรรมะ อ่าประเคนแก่พระคุณเจ้า อ่าอันดับต่อไปพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำไหว้พระกล่าวคำลาพระพร้อมกันนะครับ กา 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 อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันทธานิ มายังพันเต ทัสสามา พาหุกิจจามายังพาหุกาลนียา
ยัสสะทะ อังมัญญาทา
สาธุสาธุสาธุพันเต